ครับอ่ะมีสายจากกทมครับ
มีสายนะคะค่ะ
คุณรัฐสานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ พอดีจะถามว่าเคยทำประกันสังคมแต่ว่าลาออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้จะประกันใหม่จะทำใหม่อะค่ะ ต้องทำในมาตราอะไรคะ
อืม ออกมานานหรือยังคะ
ประมาณสามปี
โอ้สามปีแล้วค่ะอาจารย์
ครับตอนนี้ทำงานอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนี้ทำงานอิสระค่ะ
อ๋อทำงานอิสระนะครับ
อ่าค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณท่านรักษาเนี่ยจะทำงานแบบมีนายจ้าง หรือว่าทำงานแบบเป็นนายตัวเอง
อ่าเป็นเป็นเป็นของตัวเองเป็นคือทำของตัวเองค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นของตัวเองเนี่ยก็ต้องเข้าในมาตราสี่สิบ
ครับ
นะคะแต่ถ้าทำงานมีนายจ้างก็เข้าในมาตราสามสิบสามนะคะ
อืมค่ะ
แล้ว แล้วก็ เคยเป็นประกันสังคมมาตราสามสิบสามมาก่อนเนี่ยสิทธิประโยชน์ไม่ได้หายไปไหนนะคะพออายุห้าสิบห้าเนี่ยคุณก็สามารถไปรับเงินบำเหน็จคืนได้
ค่ะ
แต่มาตราสี่สิบณปัจจุบันนี้นะคะที่เป็น นายจ้างตัวเองเนี่ยเราจะเข้าระบบประกันสังคมเนี่ยเราถือว่าเป็น มาตราที่สมัครใจเพราะฉะนั้นมาตราสี่สิบเนี่ยจะไปรวมต่อกับมาตราสามสิบสามเนี่ยยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ค่ะแต่ว่าสิทธิ์คุณไม่หายนะคะมาตราสามสิบสามที่สะสมไว้เนี่ยได้คืนตอนอายุห้าสิบห้ามาตราสี่สิบเนี่ยก็สะสมไว้เพื่อได้บำเหน็จอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ มาตรามาตราสี่สิบนี้มีสิทธิประโยชน์อะไรฮะ
มีสิทธิประโยชน์ก็คือว่ามีสองแบบนี่คะ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าอย่างที่มีบำเหน็จกับอย่างที่ไม่มีบำเหน็จแล้วก็มีเรื่องของเจ็บป่วยเรื่องของทุพพลภาพเรื่องของตายนะคะแล้วก็บำเหน็จนะคะแต่ยังไม่มีบำนาญชราภาพซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มค่ะว่าจะมีการปรับเอาบำนาญประชาชนนะคะกอช
ครับ
กองทุนบำนาญการออมแห่งชาติเนี่ยเข้ามารวมไว้ก็จะทำให้ประกันสังคมเนี่ยสมบูรณ์
ครับ ครับ
นะคะคือมีทั้งบำนาญมีทั้งบำเหน็จมีทั้งการดูแลกรณีเจ็บป่วยแล้วก็ดูแลกรณีทุพพลภาพตาย กรณีเจ็บป่วยของมาตราสี่สิบที่จะไปสมัครนี้นะคะจะไม่มีบัตรรับรองสิทธิ์นะคะ เพราะว่าต้องให้ใช้บัตรทองเอาเองแต่ถ้าเป็นมาตราสามสิบสามนั้นอันนั้นจะครอบคลุมเรื่องกรณีเจ็บป่วยเรื่องการรักษาด้วยแต่ถ้าไปรักษานอนโรงพยาบาลเนี่ยประกันสังคมจะจ่ายให้คุณวันละสองร้อยบาทปีละไม่เกินยี่สิบวันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วถ้าถ้าเราคือเราต้องไปไปสมัครนี่คือเราแจ้งเขาเลยว่ามาตราสามสามเลยได้ไหมคะ
เออเราไม่มีนายจ้างค่ะกฎหมาย
สาม ไม่มีนายจ้าง
ค่ะค่ะทำไม่ได้เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเอ่อต้องให้มีนายจ้างนายจ้างต้องร่วมส่ง
นายนายจ้างจะเป็นคนผู้สมทบส่งเงินประกันสังคม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าคุณส่งตัวเองเนี่ยต้องอยู่ในมาตราสี่สิบค่ะ
อยู่ในมาตราสี่สิบและอย่างที่เราเคยส่งมาสมมติว่าเราเคยทำกับ
ใน
กับเอ่อบริษัทใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ต่อกัน
คือเราทำมาแล้วประมาณสิบกว่าปีสมมติอะที่เราสะสมไว้
โอ้ไม่หายค่ะไม่หายไปไหนเลย ยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่ว่ารอเวลาเท่านั้น พออายุ ห้าสิบห้า ปุ๊บเนี่ย ก็สามารถไปรับเงินตรงส่วนนั้นที่เคยทำมาได้ค่ะ
อ๋อค่ะแต่ถ้าเกิดเราไปสมัครใหม่คือเราก็แจ้งว่าทำมาตราสี่สิบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็แจ้งว่าเราเคยคือเรามีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นต้นใหม่ มีข้อมูลอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
สิบสาม หลักนะคะ จะเป็นเลือกเป็นเลขที่บ่งชี้แล้วก็ ว่าใครเป็นใครนะคะ ในคอมพิวเตอร์ก็จะกำหนดไว้อย่างนั้น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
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 ขอบคุณนะคะที่สนใจค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อก็คงรอการพัฒนาอีกหน่อย วันก่อนที่มีการประชุมที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมจะจัดทัพรับ เอ อี ซีอย่างไร
อา
อืม ๆ
นักวิชาการ
นำมาฝากคุณผู้ชมแล้วด้วย
ใช่ค่ะ นักวิชาการจากจุฬาลงกรณ์ก็เลยบอกว่าในสิทธิประโยชน์ตรงนี้ถ้าสามารถเชื่อมต่อโยงกันได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิทธิที่จะทำให้คนเนี่ยเดินทางไปสู่การรับบำนาญชราภาพในอนาคต
ครับ
ซึ่งมันเป็นหลักการและแนวคิดที่ดี
อืม
แ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็เป็นหลักการที่เป็นแก่นวิชาของประกันสังคมเลยทีเดียวละค่ะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สรุปว่า
ตอนนี้กฎหมายยังไม่ได้ให้เชื่อมกัน
ครับ
ค่ะ คงต้องรอการปรับปรุงอีกระยะระยะหนึ่งเพราะว่าเขาต้องโตขึ้นบันไดไปทีละขั้นนะคะท่านผู้
อื
ค่ะ
ชม
มๆ
นะคะ บางทีไปดูงานเห็นต่างประเทศเขาหรูหราไปอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเช่น
อยากเป็นอย่างเขาบ้างนะ
อยากจะเป็นอย่างเขาบ้าง
ค่ะ
เช่นแรงงานต่างด้าวเข้ามาเนี่ยเกิดทุพพลภาพไปเนี่ยก็จะให้ประกันสังคมไทยไปส่งเงินที่นู่น
ครับ
มันคือในต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะทำได้ ถ้าหากว่าระบบฐานข้อมูลประชากรเขาเนี่ยมีครบถ้วน
ค่ะ
แต่เราจะรู้ว่าเพื่อนบ้านเราที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยหนึ่งชื่อนามสกุลนะคะ
อืม ๆ
ระบบทะเบียนบ้านเขายังไม่สมบูรณ์
แค่แค่สะกดยังสะกดไม่ถูกแล้ว
<chuckles>
<laughs> คนไม่ถูก
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอะไรล่ะจะเรียกว่าวัฒนธรรมหรือเปล่านะคะคุณโดมที่แบบว่าชื่อเขาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งแบบคุณโดมคุณรังสีมาหรือ
ครับ
ค่ะ
ใครๆให้หลากหลายก็ตั้งตามวันตามเดือนเช่นคนเกิด
อืม
อ๋อ
วันอังคารก็ต้องต้องนำหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะซ้ำ ๆกัน
มันก็เลยจะซ้ำๆกันเกิดวันศุกร์เนี่ยพอเอ่ยชื่อมาปุ๊บก็รู้เลยว่าเกิดวันศุกร์นะคะ
เออ รู้เลย ค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้ระบบทะเบียนราษฎร์ของเขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปถึงระบบตรงนั้นได้
ครับ
อืม
เพราะนั้นบางทีเราก็ต้องค่อยๆขยับพัฒนาระบบประกันสังคมไปตามบริบทหรือว่าตามสถานการณ์ที่เราพอทำได้
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
งานครบรอบ ยี่สิบสาม ปีเนี่ย เรามีการออกบูธไหมครับว่า อ่า เปิดรับสมัครมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ หรือมีบูธนิทรรศการให้ความรู้ต่างๆไหม
มีข้อมูล
มีข้อมูลไหม?
เอ่อตรงนี้ตรงนี้คงจะเป็นนิทรรศการให้ชมนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ส่วนเรื่องมาตรา สี่สิบ สามสิบเก้า อะไรเนี่ยสะดวกอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าประกันสังคมจังหวัดนี่มีทุกจังหวัดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำนักงานประกันสังคมก็เลือกที่ตั้งในจุดที่มีการสัญจรง่ายนะคะ ผู้ประกันตนสามารถไปติดต่อส่งเงินสมทบหรือสมัครก็ง่าย หลังจากที่ติดต่อเราแล้วเนี่ยนะคะ จะส่งเงินสมทบทางธนาคารก็ง่าย อะไรก็ง่ายนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันเกิดครบ ยี่สิบสาม เนี่ยเรียกว่า
ครับ
ค่ะ
กำลังวัยสาวหรือวัยหนุ่มนะคะ
อืม วัยรุ่นเลยวัยฮอร์โมน
ก็ วัยรุ่น วัย
ครับ
ค่ะ
ฮอร์โมน เราก็กำลังพัฒนาขึ้นมาในเรียกว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ยประกัน
อา
นี่
สังคม
นี่
อันนี้
เราไม่
นี่
เป็นเมื่อ
ได้น้อยหน้ากว่าใครเลย
เมื่อเช้าเลยใช่ไหมคะ?
นี่เมื่อเช้าครับทำบุญตักบาตรนะครับ
ค่ะ เห็นไหมคะ ครบรอบ
อืม
ยี่สิบสาม ปีคล้ายวันจัดตั้งเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็นิมนต์นะคะพระภิกษุขึ้นมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นท่านเลขาธิการท่านจีรศักดิ์สุคนธชาติ
จีรศักดิ์
ค่ะ
นะคะก็เป็น
นะครับ
ท่านจิรศักดิ์
ประธานในพิธีที่จะทำประกอบพิธีสงฆ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
สร้างบุญถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
โอ้โฮนี่
ครับ
ราชินีนาถ
คนมากัน
อืม
เห็นไหมคะ
เยอะเหมือนกันนะคะ
คนมากันเยอะอันนี้เป็นกิจกรรมภาคเช้า
ภาคเช้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการใน
ค่ะ
สของ
ทีมผู้บริหาร
สบสผู้บริหาร
ค่ะแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงที่มา
อืม
ครับ
กันสะดวกสะดวก
อ่ากรมสวัสดิ์นะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
กรมจัดหางานนะครับอ่า
อืม
ภาคบ่ายยังมี
มีหน้าตาคุ้น ๆ กันทั้งนั้นนะครับ
ใช่
<laughs> ก็มี
อา
<chuckles>
คุณหมอนะคะเป็นคณะกรรมการการแพทย์คณะกรรมการ
ครับ ใช่
ค่ะ
ของของเรา
นี่เป็นแขกที่เราเอามาออกรายการ
ออกมาแล้ว มาออก
เชิญ
นะครับ
แล้วใช่ค่ะ
มาเชิญมาออกมาแล้วเห็นไหมคะมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้างใครบ้างคือเราเชิญหมดนะคะที่
ครับ ครับ
เกี่ยวข้องกับเราตอนบ่ายก็ยังมีกิจกรรมอยู่นะคะบ่ายโมงเดี๋ยวพนักท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะมาเป็นพิธีก็คือเอ่อมาแจกทุนนะคะ
ๆครับ
ค่ะ
ท่านผู้ประกันตนท่านผู้ชมที่สนใจนะคะก็เชิญได้ค่ะตั้งแต่มื้อเที่ยงนี่เลยนะคะเราก็จะเลี้ยงอาหารมื้อเที่ยงนะคะค่ะเอ่ออัน
ครับ
อืม
นี้ก็เป็นภาพในภาคเช้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนภาพภาคบ่ายนั้นเดี๋ยวทาง Komchadluek นี่ก็จะไปเก็บภาพมานำเสนอ
ครับ
ติดตามความคืบหน้าอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็คงจะได้คุยกับทาง อ่า โรงพยาบาลนะครับที่
ค่ะ
อ่า อยู่ในดวงใจของผู้ประกันตน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ได้คุยนะครับว่า เขามีมาตรฐานยังไงที่จะดูแล
<laughs>
ก ผู้ประกันตน
มาบอกกันนะคะ
เออ มาบอกกันนะครับ
เอาเคล็ดลับมา
ค่ะ
นะครับเอาเคล็ดลับมาบอกนะครับแล้วก็จะมีทุกภูมิภาคต่าง
บอก อืม
ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพยาบาลที่ได้ทุน เขาคิดยังไง
ค่ะ
นะครับพยาบาลอ่าเอาเป็นหมอนะครับเป็นหมอ
เออวันนี้เป็นหมอค่ะพยาบาลไม่มีค่ะคุณหมอค่ะ
หมอที่ได้ทุนเขาคิดยังไงที่จะไปเรียนสาย อ่า
อาชีวเวชศาสตร์ค่ะ
อาชีวะ อะไรต่าง ๆ นะครับก็จะมา
ค่ะ
ได้พูดคุยกัน
ก็จะได้ประโยชน์ไปอีกแง่มุมหนึ่งนะคะท่านผู้
ค่ะ
ครับ
ชมว่าแพทย์อาชีวเวชศาสตร์กับพยาบาลอาชีวอนามัยเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับระบบประกันสังคมแล้วก็มีส่วนที่จะดูแลประชาชนยังไงสำหรับการป้องกันการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากการทำงาน
ครับ
รวมกระทั่งการเจ็บป่วยอันไม่เนื่องจากการทำงานด้วยก็คือสิ่งที่อาจารย์ตู่นำมาเล่าเนี่ยแหละค่ะเรื่องอะไรที่มันอยู่ในกระแสแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่เราควรจะต้องระมัดระวังตัวเอาไว้อย่างเช่นเนี่ยทั้งสามโรควันนี้ค่ะไข้เลือดออกเอ่ยมาลาเรียเอ่ยเท้าช้างเอ่ยเนี่ยก็ต้องระวังกันทั้งสิ้นเพราะเป็นโรคติดต่อที่เพื่อนบ้านอาจจะนำมาฝากได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อา เดี๋ยวในช่วงสัปดาห์หน้านี่อาจารย์จะมีอะไรใหม่ๆมาอีกฮะ
ค่ะ
เป็นโรคอะไรดีคะอาจารย์ <chuckles>
<laughs> ก็ช่วงนี้นะคะที่มีเข้ามาอีกในในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องฉี่หนูนะคะ
อืมอืม
อืม กลับมาอีกแล้วเหรอคะ
กลับมาอีกแล้วค่ะเริ่มกลับมา
อ่าช่วงช่วง
เ
อืม
นี้เลยช่วงหน้าฝนเลย
พราะว่า ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะเป็น
เออ
ครับ
ค่ะ
ฤดูกาลของเขาเทศกาลนะคะอาจารย์ตู่ก็จะมาเล่า
อ่าได้เลยจัดมาเลย
แต่ท่านผู้ชมคะถ้าอยากจะทราบเรื่องอะไรเนี่ยก็โทรมาบอกคุณกุ้งกิ้งได้
อาบอกได้เลย
อ่าเข้า
ค่ะ
อา
มาทาง Facebook ก็ได้
ใช่ค่ะ
ทางทาง Facebook ก็ได้นะคะว่าเอออยากให้อาจารย์ตู่เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ
นะครับ
ก็จะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เป็น การป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ระบบระเบียบของประกันสังคมที่เปิดสิทธิประโยชน์ให้ใหม่นะอาจารย์ตู่ก็จะต้องมาเล่าโดยเฉพาะสิทธิประโยชน์ทางด้านการแพทย์ค่ะ
ครับ ครับ ก็คือมาให้ความรู้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็วิวัฒนาการใหม่ๆด้วยนะ
โอ้อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ฝากครรภ์ฟรี
อื
นะคะ
ม
ฝากท้องทุกที่ฟรีทุกสิทธิประกันสังคมด้วยนะคะไม่ไม่ต้องไป
ค่ะ
เกรงว่าจะไม่ได้นะคะก็อาจารย์ตู่ก็จะมาย้ำกันเรื่อยๆถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรถามได้ค่ะที่หนึ่งห้าศูนย์หกค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ครบถ้วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการตอบคำถามสิทธิประโยชน์รวมไปถึงเรื่องของยุงที่เอามาฝากกันครบเป็นซีรีส์เลยนะคะครบทั้งสามภาคแล้วนะคะ
ครับ
ครั้งหน้าก็เป็นเรื่องของโรคฉี่หนูที่บอกคุณผู้ชมเลยว่าไม่ใช่แต่เฉพาะในไร่ในนานะ ในเมืองตามร้านค้าต่างๆ ก็เอี่ยวด้วยเหมือนกันโรคนี้
ตอนนี้ชุม
ครับ
น่าสนใจมาก
มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราติดตามอาทิตย์หน้านะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตู่นะคะ พันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคม ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
หมดเวลาของสถานีประกันสังคมแล้วครับเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ